ขอรีวิวอาหารหน่อยนะ ไก่ชิ้นใหญ่ๆ <laughs> อยู่ที่ซาฟารีอาหารที่ห้องอาหาร Blossom ออกเสียงยังไงอะ ออก Blossom เนาะโอ้ยไก่พี่น้อง Blossom ไก่อาหารไทยสำหรับนักอาหารไทยนี่แหละสำหรับนักท่องเที่ยวแต่ว่าโอ้โหแบบ น่ากินน่ากินมากเลยพี่น้อง โอ้ อันนี้เป็นเนื้อเป็นหมู หมูอะไรนั้นเนี่ย หมูพะโล้ โอ้โห ก็จะกินง่ายๆสบายๆหน่อยเพราะเรามาก่อนเนาะ <laughs> เรามาก่อนโหน่ากินมากเลยชอบอันนี้มากชอบอันนี้มากที่สุดก็คือว่าอันนี้แหละ อันนี้เป็นอะไรฮะเนี่ยเป็น ทะเล
ปลาหมึกผัดผงกะหรี่ครับ
ปลาหมึก ผัดผงกะหรี่ของโปรดของโปรด ของโปรดเลยผัดผงกะหรี่นี่ดูพี่เนาะ น่ากินน่ากิน โอ้น่ากินก็คือมากรุ๊ปแรกๆเนี่ยก็อาหารก็จะ สวยๆแบบนี้เลยพี่น้องสวยๆเลย ข้าว เพราะเราเป็นกรุ๊ปแรก กรุ๊ปแรกที่มากิน อ๋ออันเดียวกันอันนี้แบบนี้แบบเดียวกันแบบคนละส่วน อันเดียวกันฮะอันเดียวกัน อันนี้ก็จะเป็นผลไม้ ห้องอาหารตรงนี้ก็เรียก Blossom ภัตตาคารดอกไม้ สมชื่อไหมพี่น้องภัตตาคารดอกไม้ <laughs> ดอกไม้เต็มเลย